เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Grow a Garden นะ ก็ผมได้รหัสคืนแล้วผมเย้ โอ้อ๋อเพิ่งลืมลืมไปเลยว่าเบิร์นบัตรผมโคตรใหญ่นะ แล้วก็ ผมเอาสถานะแร่พันธุ์ไปใส่ด้วยนะ ก็เลย ลกสวนเลยตอนเนี้ย คือใหญ่กว่าสวนอีกอะ ซึ่งผมก็ได้จัดไอ้นี่ใหม่ด้วยผมผมได้จัดสวนใหม่นิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะจัด ยังจัดไม่เสร็จเลยนะ ผมก็เดี๋ยวผมจะจัดอีกทีนะ โอเค มาผมมาที่ตู้วิวัฒนาการนะครับผมก็นี่นะ นี่ได้ไข่มาแล้วนะผมไข่ใหม่นะ แล้วก็เอ่ม นี่นะผมจะมีของใหม่เข้ามาให้คราฟด้วยนะผม แล้วก็ อืม โอเคผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำ quest บนวัดซัมใช่ไหมซึ่งผมได้ต้นหนึ่งแล้วนะผมก็กำลังจะได้อีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับผม มาตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม มา นี่ เรียบร้อยได้บนวัดซัมแล้ว ก็เนี่ยผม ปลูกเรียบร้อยนะ นี่นะ ก็เห็นว่าแพงกว่า candy blossom อีกนะผมก็เดี๋ยวผมจะ combo สปริงเกอร์แล้วผมมั่วนะ มา นี่ โอ้ master หนึ่งแล้วก็ มั่วเลยครับมั่วสปริงเกอร์เลย ก็โอเคผม เจอกันนะผม อัปเดตไปละ มามามาซาลามาเลโกมาเลโกซาลาก็นะผม เฮ้ย โอ้ย เข้ามาเจอ สภาพอากาศใหม่เลยอะสภาพอากาศพายุนะ โอเคก็เดี๋ยว อันนี้อะไรอะ Save slot Purchase slot เฮ้ย โอ้โคตรแพงไงยี่สิบห้า บี ไม่มีตังค์เว้ย เดี๋ยวไว้ก่อนละเดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะ โอเค เรียบร้อยฮะ ระหว่างนี้ก็รอ อีเวนต์ นี่ อันนี้ของตกแต่งสวนอันใหม่ฮะ ได้มาจาก obby นะ แต่ได้แค่อันเดียวอะ <laughs> เพิ่งชนะแค่ได้ชนะแค่อันเดียวนะผม โอเค ระหว่างรอก็ดูทีวีรอแล้วกันนะผม นี่ ก็ตกแต่งสวนใหม่นะ ก็เนี่ยผม โคตรเท่นะ ผมก็ตกแต่งสวนแบบ ก็ไม่รู้ว่าตกแต่งไปเรื่อยผมวางไปเรื่อยนะ ดูดิ เอออันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ซัมบี้ โอ้ ดีดีดี ดิสโก้มันเก่าแล้ว มา โอ้ย หวัดดีแจนเดล หอยหอย ตึงโอ้ฟ้าผ่าโอ้ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้เป็นรูที่โดนฟ้าผ่าสินะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ซอมบี้บุก อ้าว เอ้ย ซอมบี้บุก ทำไมผลไม้ไม่โจมตีล่ะ bro มันควรจะโจมตีไม่ใช่หรอ โอ้ยโอ้ย ฮอยฮอยโอ้ยโอ้ยมันกัดผมมันกัดผมผมกลายเป็นซอมบี้โอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่นะโอ้ยผมกลายเป็นซอมบี้ทำไงดีมา อ่าเอาหายแล้วโอเคโอเค อืม อันนี้แล้วกัน yeah มามามา อยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วไงต่อ เออรู้แล้วยืนตรงนี้ โอ้ย แล้วจะเข้ามาดูทำไม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ What the hell อะไรอ่ะเป็นค้อน เวลาเจนเดียว โอ้ยค้อน หรือว่าผมปิงเอ้ย เดี๋ยวนะ ฮะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเขาไม่ไปอ่ะเอา เอา เฮ้ยโอ้โหผมปิงโหนะน่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย master master โอเค มา โอเคมามามาเดี๋ยวผมปลูกแครอทไว้เลย มาเรียบร้อยฮะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ปลูกแครอทปลูกแครอทปลูกแครอท มามามา ปลูกแครอทปลูกแครอท ปลูกแครอทเลย โอเคมา ปลูกต่อปลูกต่อ ไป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  แล้วก็มาที่จรวดแครอท ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอ่ะทุกคนอันเนี้ย โอ้แล้วต้องมายืนโอ้โหยืนใส่เสียเวลา โอ้ยไม่ถึงครึ่งเลยทุกคนเฮ้ย เบลอ อีเวนต์หมดก่อน โอเค โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย อุกกาบาตกำลังมาวิ่งเร็ว เดี๋ยว จะให้วิ่งไปไหนมันไม่มีที่ซ่อน เดี๋ยวนะ What the heck โอ้ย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  อุ้ย โอ้ยโอ้ยตัวดำตัวดำ โอ้ยตัวดำตัวดำ ร้อนจัดร้อนจัด โอ้ย ไม่นาน ไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์แล้ว โอเค โอเค ก็มันก็จะจบอีเวนต์ไดโนเสาร์แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูตรงลาวาดิ โอ้จริงด้วย โอเคครับผม ก็ bye bye นี่ครับผม อีเวนต์ใหม่นะ มามาทุกคน let's go ไหนดูซิไหนดูซิ อืม อันนี้จิ้งจอก โอ้ อืม เซนช็อป โอ้เซนซิแพ็ค อืมเซนโอเค แล้วไงต่อ เซนออร่า อืม โอเค เฮ้ย ทานครูเหรอ สถานะใหม่ ลองเก็บดูดิ โอเค โอเค อืม เฮ้ย อ๋อ แค่กดแค่นี้ อืม มาดูซิ Limited Time Shop โอ้ย อืม โอเค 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 เอาละมา เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่าครับผม ผมเก็บทั้งสวนเพื่อมาทำสิ่งเนี้ยทุกคน เพราะว่านั่นแหละผมมันจะเพิ่มสวนใหม่มาสวนหนึ่งนะ ก็เป็นประโยชน์มากเลยผมสำหรับผมที่สวนรกนะ ก็มาเปลี่ยนสวนใหม่เลยฮะ เอาละมาทุกคน ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า นี่ ก็แค่เอาผลที่มันติดสถานะใหม่มานะครับผม โอเค นี่ มา ได้อะไรอ่ะ Serenity Serenity โบรเมื่อกี้ต่อผมใช่ไหมนะ หึ หึ อืม หึ อืม โอเคทำไมเข้ามาใกล้อ่ะ นี่ตอกเลย มานี่มานี่มาให้เอาคืนเลยมานี่มานี่ โอเคปลูกตรงนี้แล้วกันทุกคน อืม เฮ้ยไอ้นี่ก็จะตอกอยู่นั่นแหละอะไรนักหนาวะ ไม่ไหวแล้วมา บานาน่าเดี๋ยวพิมพ์บานาน่าก่อน กล้วย มา นี่นะผม บานาน่าไซส์เจ็ดนะ ไซส์เจ็ดจุดแปดเก้านี่มานี่มานี่ รับไหวเปล่าไซส์เจ็ดจุดแปดเก้าอ่ะ มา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 ให้ยัดซะดีๆ โอเคมา โอ้โคตรง่ายทุกคน มันก็คล้ายๆอีเวนต์ผึ้งป้าที่ ผึ้งมันจะออกมาแล้วก็จะมา อันนี้ผมจะมาทำให้ผลเราติดสถานะนับผึ้งนะ อันนี้ก็จะเหมือนกันครับผม แต่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบมานะ โอเค เซนฟลอร์ เดี๋ยว
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to
ซื้อนี่มาก่อนนะครับผม นี่
Something at the edge of space,
ปลูกตรง
calling us to fly away.
นี่กันเออทุกคนผมลืมไปเลยทุกคนนี่นะมันมีโค้ดใหม่เข้ามาแล้วผม นี่ โอเคฮะเออก็หาตั้งนานนะผมมันคือ ของตกแต่งสวนนะผมก็คือตรงนี้นะเป็นประตู ประตูวัดของญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นประตูทางเข้าวัดของญี่ปุ่น ก็ถือว่าเท่อีกแบบนะมีเอฟเฟกต์ด้วย โอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง กันนะผม กับไข่นะ นี่ ปรีจ้าผมเปิดไข่กัน เอกเซน ได้อะไรโอ้ย ได้อะไรอ่ะ ชิบะ โอ้ยได้ชิบะ หมาชิบะ หมาชิบะตัวนี้ถือกระบองปะ มาครับผมตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วนะ พืชที่เราปลูกไว้นะครับผม
Journeys we are meant
เซนเซเลนิตี้กับอ่าเซนฟลาวนะ ใช่ป่าวะ อ่านถูกปะเนี่ย โอเคครับผมเซนฟลาวโอเคสี่หมื่นได้ห้าหมื่นก็คุ้มอยู่ เอาละเรามารดน้ำต้นไม้กันดีกว่าครับผม นี่ มามาโดมมา
Come and fly away with me. Come, come and fly away with me.
เย่เข้าสักทีนะ
Come and fly away
โอเค เสร็จแล้ว วันที่สิบเจ็ดนะ โอเคผมก็หมดเวลาแล้วผมสำหรับ Grow a Garden นะ ก็ไม่อยากปิดคลิปเลยครับผมแต่ก็ต้องปิดนะ และเป็นคลิป Grow a Garden ที่เวลาน้อยที่สุดแล้วนะ ก็ต้องขอโทษด้วยผมสำหรับเวลาที่โคตรจะสั้นนะ แต่ผมพยายามแล้วนะผมพยายามอัดคอนเทนต์อัดมีมเข้าไปนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะประกาศตรงนี้เลยนะ ผมจะขอหยุดทำคลิปชั่วคราวนะครับผม เนื่องจากปัญหาทางด้านเวลาแล้วก็จุดเปลี่ยนของชีวิตผมนะ อีกอย่างตอนนี้ผมก็อยู่มสามแล้วด้วยนะ ก็จะจบมสามแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปต่อสายอาชีพนะ แล้วก็ปัญหาหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะผม ที่จริงตอนแรกอะผมก็ว่าจะเลิกทำตั้งแต่ตอนเล่น Blox Fruits แล้วล่ะ แต่ด้วยความที่ผมสนุกกับมันอยู่นะครับผม ผมเลยยังไม่อยากจะคิดจะเลิกทำนะครับผม แต่ด้วยความที่ปัญหามันเพิ่มเข้ามานะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะผมที่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ก็อยากจะทำอีกแหละนะผม แต่นั่นแหละผมด้วยความที่มันมีงานเยอะแยะมากมายนะ ก็ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายนะ เจอกันปีหน้าครับ
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change.